วันนี้สวัสดีครับ ช่องป้าหลานชวนชิมนะครับ วันนี้อยู่กับหลานสาวนะครับณห้างกรุงเทพนะครับผม ห้างเมกานะครับ วันนี้ก็หลังจากส่งป้าน้อยเสร็จนะครับ ก็ หลานสาวก็จะมาส่งขึ้นรถก็เลย ให้แวะ พาเที่ยวก่อนนะครับผม ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน เอาเลยจ้า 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 เธอโดดเลยจ้า นี่นะครับ ตอนนี้อยู่สนามเด็กเล่นนะครับผม ที่ห้างเมกานะครับผม หลานสาวตัวแสบ นี่นะครับ โอ้โห ก็ยังอยู่กันที่ณของเล่นอยู่นะครับ วิ่งมองหลานสาวตัวแสบ จน โอ้โห เหนื่อยเลยครับผม วันนี้ ภารกิจของผมอยู่กับตัวแสบนี่นะครับ ก่อนจะกลับนะครับผม อยู่เล่นเป็นเพื่อนนางสักแป๊บหนึ่ง นางขอร้องให้มาเล่นเป็นเพื่อนนะครับ อันนี้มาขายชาอีกแล้วนะครับ ซูชินะครับผม ซูชินะครับ ตามราคากันเลยนะครับ อันนี้ชิ้นเท่าไหร่ครับ อันนี้ชิ้นเท่าไหร่ครับเนี่ย น้องครับ อันนี้ชิ้นเท่าไหร่ครับ ชิ้นเท่าไหร่ครับ อันมีน้ำอะไรมั่งครับผม นี่นะครับซูชิของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับเนี่ย จ๋า นี่นะคะ เดินตามมาแทบ จะเป็นลม นี่อันนี้มางี้ อันนี้มางี้นี่เต็มเลยนะ เด็กแสบนะครับ เด็ก นางเห็นของเล่น เห็นไหมนี่ร้านขนมเค้กเขาก็มี เห็นไหม เออใส่เสื้อเลย คุณหมอใส่เสื้อเลยค่ะ ตัวแสบนะครับ มานี่เลยค่ะใส่ได้ไหมคะ คุณหมอใส่ได้ไหมคะ นี่ค่ะคุณหมอใส่ดีๆอ่ะข้างนี้ ข้างนี้ข้างซ้าย ข้างซ้ายค่ะโอเคข้างซ้ายเมื่อกี้นี่ค่ะเออ โอเค โอเค ข้างนี้ค่ะ โอเคไหมคะคุณหมอ คุณหมอ นี่ อันนี้ชิ้นเท่าไหร่ครับ อันนี้ชิ้นเท่าไหร่ครับผม ขนมเค้กชิ้นเท่าไหร่ครับ ฮะอันนี้ชิ้นเท่าไหร่ครับ อ้าวคนขายไม่ขายแล้วไง ขายไหมคะ เอาออกก่อนดิ เออ อันนี้ชิ้นเท่าไหร่คะ ชิ้นเท่าไหร่ครับเนี่ยอลิสอลิสอันนี้ชิ้นเท่าไหร่ครับ15 บาทเหรอครับ อันไหนน่ากินมั่งครับ เอาเลยเอาเลย นั่นเป็นไงเป็นไง
ไปตามที่นะต่อแถวครู
<laughs>